ดูข่าวอะไรกันหรอ ดูข่าวอะไรกันอ่ะ
นี่พวกเธอช่วยอะไรเราหน่อยดิเนี่ยเรากำลังทำรายงานวิชาการประชาสัมพันธ์อยู่อ่ะ ช่วยเราหน่อยได้เปล่าเราอยากรู้ว่าการประชาสัมพันธ์หมายถึงอะไรอ่ะ
การประชาสัมพันธ์ในภาษาอังกฤษหมายถึง public relation public ก็คือหมู่คนประชากร ส่วน relation น่ะคือความสัมพันธ์ มันน่าจะแปลว่าความสัมพันธ์ระหว่างหมู่คนประชากรนะ ก็คิดว่ายังไงเหรอ
เรารู้แต่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับการสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กร
อ๋อ เออใช่ น่าจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์นะ เพราะว่าเหมือนอย่างเช่น เกี่ยวกับ เบียร์ช้างเงี้ยใช่ปะเบียร์ช้างทำไมนะ
ที่เขาไปแจกผ้าห่มให้กับ
เออเบียร์ช้างแต่ผ้าห่ม
คนภาคเหนือใช่ไหม เหมือนเป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กร
ใช่ปะ
กว่าครึ่งทศวรรษ และกว่าล้านความหวัง ที่เราได้แบ่งปันไออุ่นมาแล้ว ได้เวลาอีกครั้งกับโครงการ ช้างรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 6 ที่จะมาแบ่งปันน้ำใจให้พี่น้องไทยอบอุ่นขึ้นอีก ด้วยผ้าห่มอีก 200,000 ผืน รวมเป็น 1,200,000 ผืน มูลค่ารวม 180 ล้านบาท ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ขอบคุณเจ้า
แล้วก็ช่องสามอะที่แบบว่าตอนน้ำท่วมอะก็มีเกี่ยวกับให้แบบบริจาคเงินเข้าบัญชีแบบเพื่อแบบไปช่วยคนน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย
สามารถที่จะร่วมบริจาคเงินให้กับครอบครัวข่าว3นำไปจัดซื้อถุงยางชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะครับผ่านทาง2ธนาคารครับทั้งธนาคารกรุงเทพและก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับชื่อบัญชีครอบครัวข่าว3ช่วยผู้ประสบอุทกภัย54ยอดบริจาครวม2บัญชีตอนนี้กว่า138ล้านบาทครับนอกจากนี้ยังบริจาคผ่าน SMS DTAC AIS True Move ข้อความละ10บาทนะครับและยังไปสามารถบริจาคสิ่งของได้ที่ Tesco Lotus ทุกสาขาครับจุดกระจายสินค้าที่โลตัสวังน้อยเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ครอบครัวข่าว3ร่วมกับ Tesco Lotus รับบริจาคสิ่งของครับวันนี้มีเจ้าหน้าที่ทหารและก็เจ้าหน้าที่จากโลตัสมาช่วยกันแพ็คถุงยางชีพด้วยส่วนที่ตึกมาลีนนท์วันนี้นะครับเรากระจายถุงยางชีพไปที่พระนครศรีอยุธยาร่วมกับทีมดารา Power T ครับนำถุงยางชีพไปช่วยเหลือชาวตำบลตลุกในอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทร่วมกับทีมตู้ปนข่าว3นะครับ และพิธีกรรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงครับนำโครงการครัวน้ำใจไทยนะครับไปเลี้ยงอาหารชาวตำบลปากจั่นในอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและก็นำถุงยางชีพไปช่วยเหลือชาวบ้านด้วยครับ
แล้วคิดว่าไงประชาสัมพันธ์
เรากำลังหาความหมายของคำว่าประชาสัมพันธ์อยู่เลย ประชาสัมพันธ์หมายถึงความพยายามของสถาบันที่จะแสวงหาความสัมพันธ์ ความร่วมมือของการสนับสนุนของประชาชนเพื่อให้ประชาชนยอมรับ เห็นไหม
ใช่นี่ไงความสัมพันธ์น่ะเป็นการที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับกลุ่มชนต่างๆในรูปแบบติดต่อสื่อสาร
อ๋ออ๋อ
เข้าใจป่ะเพื่อโน้มน้าวใจอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่หาเหมือนกันเลย
อ๋อ อืม เข้าใจละขอบคุณพวกเรามากนะ
โอเคโอเคขอให้ทำงานให้เสร็จนะ
จ้า
Yeah. Come on now. <laughs> This your boys right here. Ty. Through the rain and the storm and the pain, we still here. You must love me. Hear us out though. Yo, ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย I know you love me. I can see.